อ่า อันนี้ตุ้มปักหมุดของ เขียงไม้มะขามแท้แล้วนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะทางร้านเขาแช่น้ำเกลือแช่น้ำส้มสายชูให้เรียบร้อยแล้ว เมื่อเรารับสินค้าแล้วสามารถแกะออกมาใช้งานได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ มีหูจับยึดแข็งแรงนะคะ ตัวนี้เป็นตะปูยึดเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวร่วงหล่นนะคะ ไม่ต้องไปได้เอาไปหิ้วนะเขียง <laughs> หูหิ้วเอาไว้ ไว้สำหรับถือไปใช้งาน แล้วก็ถือไปทำความสะอาดนะคะ นี่ค่ะ จับถนัดมือเนาะ ไม่ต้องมาถือแบบนี้ให้ลำบากให้มันหนักเมื่อยนะคะ แบบนี้เลยจ้า หิ้วไปได้เลยอะหรือถ้าใครอยากจะแบบว่าพลิกแพลงค่ะเป็นของออกกำลังกาย <laughs> ก็ได้ <laughs> ยกเวทเบาๆอะไรประมาณนี้ ตัวนี้เขียงไม้มะขามแท้นะจ๊ะ ทางร้านมีวิธีการรักษาเขียงมาให้ด้วย น่ารักมาก เขียง มีหลายขนาดนะคะ ดูกลับด้านเดี๋ยวอ่านไม่ออกไม่ใช่หกนิ้วนะคะ นี่เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางเก้านิ้ว และความหนาของเขียงคือสองนิ้วจ้า ตัวนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองจ้า หนึ่งร้อยห้าสิบบาท